สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเดินทางกันถึงบ้านหรือยังน้อคนหยุดปีใหม่น่ะนะถ้าใครที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยกันเด้อจ้าแกเอ้ยไอ้ฉันน่ะก็ยังไม่ได้เข้าไปในไร่เลยจ้าก็ว่าจะไปพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวเคลียร์ธุรงธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงที่เข้าไปแต่ว่ามันก็เดินทางไม่นานดอกจ้าเต็มที่ก็ประมาณชั่วโมงนึงเพราะว่าที่ที่ฉันอยู่นี่นะก็อยู่ห่างจากในไร่นะประมาณห้าสิบกิโลเท่านั้นแหละจ้าใช้เวลาขับรถน่ะก็ไม่นานเท่าไรดอกแล้วพอถ้าฉันขึ้นมาบนไร่ตอนที่จะมาเก็บอะโวคาโดนี่นะก็มาเห็นนี่แหละจ้าเขาก็กำลังช่วยกันขนโอ่งย้ายโอ่งกันอยู่นี่แหละจ้าไอ้ฉันก็ว่าอยู่ว่าตอนอยู่บ้านน่ะคือยังเสียงรถไถใครคือยังอยู่ใกล้ๆเพราะว่าไร่ฉันกับบ้านฉันน่ะนะแกเอ้ยมันอยู่ติดกันเลยแล้วฉันก็ต้องขอโทษขออภัยดาเด้อจ้าถ้าในวิดีโอนี่นะมันมีอะไรแปลกปลอมโผล่เข้ามาแกเอ้ยนั่นน่ะก็มุมขวาล่างที่เห็นสีดำๆนั่นแหละจ้าก็เป็นตัวจับโทรศัพท์หรือว่าตัวจับกล้องนั่นแหละจ้าแกเอ้ยเพราะว่าตอนที่ฉันมาถึงนั่นน่ะเขาก็กำลังย้ายโอ่งลูกสุดท้ายกันแล้วทีนี้ไอ้ฉันก็กลัวว่าจะถ่ายไม่ทันเขาเด็กก็รีบถ่ายไอ้อย่างคักเลยแกเอ้ยก็เลยไม่ได้ดูตามาตาเรืออย่าว่ากันเด้อจ้ะเอาให้ว่าจักหน่อยนึงก็ได้แต่ว่าอย่าแรงหลายเด้อเดี๋ยวจะสำนึกไม่ทัน <laughs> และถ้าถามว่าการย้ายโอ่งนี่นะมันเกี่ยวอะไรกับคลิปเก็บอะโวคาโดเนี่ยนี่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรดอกจ้ะแกเอ้ยแต่ว่าฉันน่ะก็อยากถ่ายเก็บไว้ดูจ้ะเผื่อเวลาผ่านไปนานหลายๆปีเนาะเรามาย้อนดูวิดีโอเก่าๆของเราเนาะแกเอ้ยมันก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของไร่นั่นแหละจ้ะดูเขาย้ายโอ่งเสร็จแล้วที่นี่ก็จิพามาเก็บอะโวคาโดจริงๆละเด้อป่าที่ฉันมาเก็บนี่นะก็เพิ่งจะติดลูกปีแรกจ้ะลูกมันก็เลยยังไม่ค่อยดกจักเท่าไหร่ดอกแต่ว่าก็พอได้เล็มกินอยู่จ้ะก่อนหน้านี้นะคุณแม่ฉันเขาก็มาเก็บไปบ่มไว้กินเรื่อยนั่นแหละจ้ะตอนที่ฉันมาเก็บนี่นะมันก็เลยจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วจนว่าลูกมันแก่จัดบางต้นนะก็มีลูกสุกคาต้นพร้อมเด้นี่นะคุณแม่ฉันก็เลยจิปาโชว์พวกแกนี่แหละจ้ะพันธุ์ที่ฉันมาเก็บนี่นะก็เป็นพันธุ์บูเจจ้ะแกเอ้ยเนื้อสัมผัสของมันนี่นะก็จะเป็นเหนียวๆนุ่มๆจ้ะรสชาติก็จะเป็นมันๆครีมๆแต่ว่าไม่มีรสชาติหวานดอกเด้อจ้ะมันจะออกมันๆซะส่วนใหญ่สำหรับใครที่เคยกินอะโวคาโดหรือว่าชอบกินอะโวคาโดเนี่ยนะแกเอ้ยก็จะบอกว่ามันอร่อยนั่นแหละจ้ะแต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยกินนี่นะก็ที่ว่ารสชาติมันแปลกๆนั่นแหล้วแปลกไม่แปลกก็จนว่าอีนางแฮมมันไม่กินเนาะพวกแกก็คิดเอาเถอะ
มันคือขนม มันจะพอมีประโยชน์ไหม เอา เอา
<laughs> แต่ว่าถ้าใครกินได้นะฉันว่ามันก็ดีดอกเด้ล่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยจ้ะแกเอ้ยถ้าใครอยากรู้นะก็ลองถามอากูดูก็ได้จ้ะต้นนี้หลังจากที่ปลูกไปแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณสามปีกว่าๆนั่นแหละจ้ะถึงจะติดลูกให้ได้กินอันนี้ที่ว่ามันติดลูกไว้นี่นะก็เป็นเพราะว่ามันเป็นกิ่งตอนจากต้นพันธุ์มันนั่นน่ะมันไม่แม่นเม็ดที่เขาเพาะขายเป็นต้นขึ้นมาถ้าเป็นเม็ดเพาะขายนั่นนะแกเอ้ยมันก็ปลูกได้กินอยู่นั่นแหละจ้ะแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยบางทีก็ห้าปีถึงสิบปีก็มีเด้จ้ะก็แล้วแต่พันธุ์ของมันเนาะแต่ว่าถ้าเป็นต้นพันธุ์แบบนั้นน่ะราคามันก็จะถูกกว่าพวกที่เขาตอนกิ่งขายมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนั่นแหละจ้ะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหน เก็บอโวคาโดเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จิแว่นมอเตอร์ไซค์คู่ใจกลับบ้านไปหาทำกับข้าวกับน้ำให้คุณพ่อฉันนี่แหละจ้ะวันนี้น่ะก็จะมีสองเมนู เมนูแรกน่ะก็จะเป็นทอดเครื่องในไก่ และเมนูที่สองก็จะเป็นผัดพริกหยวกใส่หมูสับ อันดับแรกฉันก็จะหมักเครื่องในไก่ไว้ก่อน เครื่องปรุงนี่นะก็จะมีซอสฝาเขียวน้ำตาลทรายซอสหอยแล้วก็พริกไทยป่นจ้ะคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงมันเข้ากันดีแล้วทีนี้ฉันก็จะเติมแป้งทอดกรอบลงไปนี่แหละจ้ะขั้นตอนนี้นะพวกแกก็ค่อยๆคลุกเด้อถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเครื่องในมันจิเละหมักไก่เสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะไปหั่นพริกหยวกไว้ก่อนนี่แหละจ้ะพริกหยวกนี่นะก็ตั้งแต่วันที่ทำน้ำพริกหนุ่มนั่นแหละจ้ะมันก็เหลือๆอยู่ ส่วนเครื่องในไก่น่ะนี่ก็ตั้งแต่วันทำขนมจีนนั่นแหละจ้ะก็เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยนั่นแหละจ้ะวันนี้ฉันก็เลยจะทำเป็นสองเมนูนี่แหละ ถ้าทำเมนูเดียวนั่นนะแกเอ้ยมันก็ไม่พอกันกินจ้ะสำหรับสี่คน หั่นพริกหยวกเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะมาตำกระเทียมไว้ก่อนนี่แหละจ้ะตำกระเทียมเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะเอาลงไปเจียวในน้ำมันร้อนๆนี่แหละจ้ะกระเทียมที่เจียวนี่นะฉันก็จะเอาไปไว้โรยหน้าตอนที่ว่าทอดเครื่องในสุกแล้ว ถ้าเกิดว่าคลุกไปก็เครื่องในแล้วตอนเราเอาไปทอดอะนะแกเอ้ยเครื่องในน่ะมันใช้เวลาทอดนานจ้ะเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ก่อน กระเทียมเจียวนี่นะใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะก็เอาตามความชอบของเราเลยไอ้ส่วนตัวฉันนั่นน่ะมันก็ชอบเนาะแกเอ้ยฉันว่ามันหอมดีแท้ๆยิ่งถ้าเป็นกระเทียมไทยบ้านเราน่ะนะกีบน้อยๆนะแกเอ้ยอย่างหอมเลยแล้ว เจียวกระเทียมเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็เอาเครื่องในไก่ที่เราหมักไว้นั่นแหละจ้ะใส่ลงไปเลย ขั้นตอนการทอดเครื่องในไก่นี่นะก็ต้องใจเย็นๆจักหน่อยเด้อเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการทอดนั่นแหละจ้ะและวัยรุ่นใจร้อนอย่างฉันแกเอ้ยก็เลยได้ย้ายกระทะไปหัวเตาอีกฝั่งนึงนั่นแล้ว ส่วนเตาอีกฝั่งนึงนั่นนะฉันก็จะเอากระเทียมลงไปเจียวก่อนพอกระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมแล้วทีนี้ฉันก็จะใส่หมูบดหรือว่าหมูสับลงไปนี่แหละจ้ะก็ผัดไปคั่วไปจนว่าหมูสับมันเริ่มสุกแล้ว ทีนี้ก็ค่อยปรุงรสด้วยน้ำตาล ตามด้วยรสดี ซอสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนี่แหละจ้ะถ้าใครชอบให้มันมีน้ำน้ำจักหน่อยนึงนะก็เหยาะน้ำเปล่าใส่ลงไปก็ได้เด้อจ้ะเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะเอาพริกหยวกที่เราหั่นไว้ลงไปผัดเลยจ้ะก็ผัดไปจนกว่าว่าพริกหยวกมันสุกเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเห็นสีจืดๆแบบนี้นะไม่ต้องกลัวดอกจ้าว่ารสชาติมันจะไม่เข้มข้นจะไม่เข้มข้นได้ยังไงรสดีหมอจิช้อนโต๊ะนึงนั่นละมั้ง วันนี้นอกจากกับข้าวสองอย่างนี้แล้วก็จะมีอะโวคาโดเป็นผลไม้ดา แต่ว่าอันที่ฉันหั่นใส่จานเนี่ยนะก็เก็บมาบ่มไว้ตั้งแต่ สี่ห้า วันที่แล้วแล้วจ้ะและเมนูของวันนี้ฉันก็ขอรับรองกับพวกแกเลยว่า อร่อยซะจนดึงหูไม่ออกจากหัวนู่นแล้ว <laughs>